อ่ะเริ่มได้เลยครับ
ขอให้พี่ช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะว่าพี่จบอะไรมาแล้วก็จบมาจากที่ไหนค่ะ
พี่จบจากมหาวิทยาลัยอีสเทิร์นเอเชียนะครับ ทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศสาขาการจัดการสารสนเทศและเทคโนโลยี
แล้วอะไรคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้พี่ได้มาเริ่มรับงานออกแบบพอร์ตนี้คะ
จุดเริ่มต้นแรกๆเลยก็คืออันที่จริงเนี่ยพี่ก็รับงานออกแบบ เป็นฟรีแลนซ์อยู่แล้วนะครับรับบ้างไม่รับบ้างแล้วแต่ช่วงนะครับแต่ว่าที่จุดเริ่มต้นแรกๆเลยเนี่ยก็คือเนื่องจากว่า ในช่วงหนึ่งเนี่ยหลานหรือว่าญาติ แถวบ้านนะครับ มาปรึกษา ว่าเนี่ยเขาจะต้องสอบเข้ามหาลัยเนี่ยต้องมีเอกสาร portfolio ด้วยอย่างเงี้ยครับ จะต้องทำยังไงอันนั้นคือจุดเริ่มต้นแรกๆที่ได้เข้ามาออกแบบตัว portfolio
แล้วถ้าสมมติว่าน้องๆที่กำลังฟังอยู่เขาเกิดสนใจที่จะทำพอร์ตกับร้านของพี่เนี่ยค่ะร้านของพี่ค่ะมีจุดแตกต่างหรือว่ามีจุดเด่นหรือว่ามีความพิเศษกับร้านอื่นยังไงบ้างคะ
ในส่วนของงานออกแบบ portfolio เนี่ยพี่พยายามที่จะให้ทุกอย่างเนี่ยมันจบครบ ในพี่ที่เดียวเลยก็คือเหมือน เป็น one stop service เลยนะครับตั้งแต่เริ่มคิดคอนเทนต์ดูระเบียบการให้นะครับออกแบบ print port เข้าเล่มนะครับ ที่พี่เพิ่มเติมมาช่วงหลังๆนะครับที่พี่เพิ่มเติมมาช่วงหลังๆก็คือ จะมีการ consult ให้กับนักเรียนนะครับเป็นที่ปรึกษาเปรียบเสมือนครูแนะแนวคนที่สองจากโรงเรียนของน้องๆนะครับ ที่จะให้คำปรึกษาว่า เอ๊ะเราจะต้องเรียนทางด้านไหนดีนะครับหรือแม้แต่ว่า portfolio ของคณะนี้มหาลัยนี้ ต้องการแบบไหนพี่ก็จะทำตัวพอร์ตเนี่ยให้มันตรงกับวัตถุประสงค์คุณสมบัติของมหาลัยนั้นๆที่เขามีการกำหนดรายละเอียด อย่างเช่นน้องๆที่เขาสมัครพยาบาลหรือว่า คณะทางด้านสาขาวิชาชีพครูอย่างนี้นะครับ หรือแม้แต่ทางด้านอื่นๆที่เขาจะต้องใช้พอร์ตในการสมัครเนี่ย มันก็จะมีคุณสมบัติหรือว่าลักษณะของพอร์ตของเนื้อหาที่อยู่ในพอร์ตเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันอันนี้ก็จะถือว่าเป็นตัวจุดเด่นของร้านพี่เหมือนกันที่น้องๆที่เข้ามาหา พี่ให้พี่จัดการตัวพอร์ตให้เนี่ย เราก็จะมีการจัดการข้อมูลให้ทั้งหมดเลยครับ
สำหรับ portfolio เนี่ยค่ะอยากให้พี่ช่วยอธิบายหรือว่าชี้แนะ แนะแนวท กับน้องๆหน่อยว่ามันสำคัญยังไงทำไมต้องเอาให้ติดต้องเอาให้ได้ในรอบ portfolio เนี่ยค่ะ
Portfolio มันก็คือแฟ้มสะสมผลงานนะครับ มหาลัยเนี่ยจะเอารอบ portfolio เนี่ย ขึ้นมาเป็นรอบสมัครเข้ามหาลัยในรอบแรกๆนะครับ ซึ่งจะเป็นรอบที่ ไม่ได้มองเกรดเป็นจุดเด่นแต่จะมองกิจกรรมของนักเรียน มาเป็นจุดเด่นเพราะฉะนั้นในรอบแรกๆเนี่ย น้องๆที่ เกรดไม่ได้สู้ไม่ได้ดีเท่านักเรียนที่เขามีผลการเรียนดีๆเนี่ยเขาก็จะมีโอกาสสูงที่จะเข้ามหาลัยได้ในรอบ portfolio เพราะว่าในรอบ portfolio เนี่ยบาง มหาลัยก็จะเปิดจำนวนเยอะนะครับแล้วก็เกณฑ์ในการรับสมัครอย่างเช่นพวกคะแนน O-NET TCAT TPAT อย่างนี้นะครับก็จะไม่ได้เอามาเป็นเกณฑ์ในการตัดสินเพื่อรับเข้าสมัครอันนี้ก็คือเป็นถือว่าเป็น point หลักของรอบพอร์ตเลยที่อยากจะให้น้องๆได้เตรียมตัวให้พร้อมเลยเพราะว่านะครับ เหมือนอย่างพี่จะบอกน้องๆเสมอว่าเมื่อน้องๆย่างเข้าขึ้นมาม.6 ในวันแรกเนี่ย สิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมตัวแล้วก็หมุนรอบตัวเองแล้วก็ตรวจสอบเลยก็คือ เราจะต้องตรวจสอบว่าเราได้เริ่มเตรียมพอร์ตแล้วหรือยัง เพราะว่ามหาลัยเนี่ยก็จะเริ่มเปิดในรอบพอร์ตเนี่ยในช่วงกันยา อย่างนี้นะครับก็จะเริ่มมีปฏิทินการศึกษาออกมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นเลยว่ายัง นักเรียนเนี่ยยังไม่ทันได้สอบ ของเทอมหนึ่งม.6 เลยนักเรียนก็จะต้องเริ่มสมัครสอบแล้ว รอบพอร์ตก็จะเริ่มเปิดแล้วเพราะฉะนั้นถ้าหากว่านักเรียน ให้น้องๆคิดง่ายๆแบบนี้นะครับถ้าน้องๆเตรียมตัวได้พร้อมพอร์ตพร้อมนะครับ ถ้าหากว่ามหาลัยก็เปิดแล้วก็เปิดรับสมัคร ในช่วงกันยาตุลาอย่างนี้นะครับแล้วน้องๆสอบติดเนี่ย นั่นหมายถึงว่า น้องๆยังไม่ได้จบม.6 เนี่ยน้องก็มีที่เรียนแล้วนะครับน้องก็มีที่เรียนแล้วอันนั้นก็คือข้อดีที่พี่พยายามที่จะพูดอยู่บ่อยๆแล้วก็ให้คำปรึกษาอยู่บ่อยๆกับตัวนักเรียนนะครับ
สุดท้ายนี้นะคะอยากให้พี่ฝากอะไรสักเล็กน้อยให้กับน้องๆที่กำลังฟังอยู่ค่ะ
สิ่งที่พี่อยากจะฝากนะครับก็คืออยากจะฝากอยากจะให้น้องมีความมั่นใจนะครับ มีความมุ่งมั่นนะครับในการเตรียมเนื้อหาในการทำพอร์ตนะครับเพราะว่า เวลาที่เราเตรียมเนื้อหาถ้าเรามีความมั่นใจมีความมุ่งมั่นเนี่ยตัวเนื้อหาที่อยู่ในพอร์ตเนี่ยมันก็จะสื่อได้ ได้โดยตรงกับตัวน้องว่าน้องๆเนี่ยเป็นคนแบบไหนเป็นคนอย่างไร นั่นก็คือสิ่งที่อยากจะฝากนะครับ สุดท้ายก็คืออยากจะให้น้องๆช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับตัวเพจของร้านด้วยนะครับ จะเขียนว่าจับเมาส์นะครับ ก็อยากจะให้น้องๆด้วยช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เวลาที่มีโพสต์อะไรโพสต์ลงไปก็อยากจะให้น้องช่วยแชร์ช่วยกดไลค์ด้วยครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บ